ไปเมื่อปี 55เนี่ยวันที่ 27นะ วันที่ 27เนี่ยมันบอกวันที่ 27ก็ไม่ได้ มันต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนที่ไปอินเดียมาแล้ว อินเดีย ข้าได้ไปกราบที่พุทธคยานะ คือธรรมต่างๆเนี่ยข้ารู้ข้าว่าข้ารู้หมดจด ข้ารู้หมดจด อธิบายธรรมออกมาได้ละเอียดละออ นะครับ หลายคนว่าโอ้อาจารย์เก่งมากเลยรู้แต่ความเก่งนั้นเนี่ย มันยัง แน่ใจไม่ได้ว่าถูกหรือผิด มันมีถูกกว่านี้อีกหรือเปล่า เข้าใจไหม มันยังมีถูกอีกหรือเปล่าหรือว่ามันจบอยู่แค่นี้อันนี้เขาเรียกไม่สิ้นสงสัย ไอ้ที่เรารู้เนี่ย มันมีอีกไหม เรื่องมันจบแค่นี้ไหมพิจารณายังไงมันก็ลงมันก็ใช่ไปทั้งหมดนั่นแหละเอ๊ะอย่างนี้สิ้นสงสัยหรือเปล่าก็ไม่ ก็ยังไม่เพราะเรายังไม่แน่ใจ นะ การนี้มันทำให้เกิดการที่แบบว่า ข้าก็เดินจงกรมไปมาเลยนะ เดินจงกรมไปมาก็วินิจฉัยธรรม วินิจฉัยธรรม ธรรมที่ข้าวินิจฉัยก็คือ ธรรมแห่งปฏิจจสมุปบาท เราเกิดมาเพราะอะไรอะไรแต่ก่อนที่จะมาวินิจฉัยปฏิจจสมุปบาทเนี่ย ตลอดระยะเวลา 5-6 ปีที่ข้าบวชมาเนี่ยข้าพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังจนตีแต่กระจายตั้งแต่ไม่กินข้าวไม่กินอะไรตั้งร้อยกว่าวันข้าผ่านหมดแล้วเอาขี้ราดหัวก็ผ่านมันแล้วอยู่โดยไอเดียนี่อยู่ข้ามาตั้งแต่สมัยนี้ไอเดียขึ้นมาเนี่ย เวลาใส่ผ้าถุงขึ้นมาจากน้าพี่สาวมาเนี่ยหีเป็นกีบนมก็เป็นนมกูก็นั่งดู แต่นั่งดูเนี่ยอาศัยนั่งดูผัสสะแล้วรู้สึกอะไร มันไม่รู้สึกอะไรทางเพศนะ มันไม่รู้สึกความอันนี้เป็นสิ่งที่ น่าหลอกล่อกิเลสใจเราเนี่ย แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็แม่งไม่ใช่ มันเหมือนกับแมงหวี่นะฮะที่แบบ เรายิงสัตว์ร้ายทั้งป่าในป่ามาแล้วเดินทั่วป่าแล้วอะไรที่ ร้ายๆเนี่ยเราก็เข้าใจรู้เห็นหมดแล้ว แต่แมงหวี่เนี่ยเรายังไม่เข้าใจมัน จะทำอะไรเราหรือเปล่าวะ เข้าใจไหม เราจะเป็นโรคอะไรหรือเปล่าหรือปล่อยมันไว้เช่นนี้หรือกำจัดมันแต่กำจัดยังไงเนี่ยมันเล็กเกินไปเนี่ยไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ย นั่นแหละมันเหลือเล็กๆน้อยๆมันไม่แน่ใจเหมือนกับแมงหวี่ที่เราไม่แน่ใจทั้งที่เราเป็นนายพรานชั้นใหญ่แกจะเอาไรเฟิลไปยิงแมงหวี่ไหม
ถ่ายรูปเขาด้วยนะ
มันก็ไม่ใช่นะ อย่างนี้ก็ตบไปตบมามันก็ตบให้ตายมันก็ไม่หมดมันแมงหวี่เนี่ยทำทั้งหลายมันมีเล็กน้อยเยอะแยะ นะครับแต่เยอะแยะเนี่ยมันเป็นทั้งอวกาศทั้งโลกเนี่ยแล้วเราก็สะดุดไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆนี่แหละที่หัวทิ่มหัวตำอ่ะไม่ได้สะดุดภูเขาหรือสะดุดสัตว์ใหญ่ละ ข้ามานั่งพิจารณายืนพิจารณาเดินพิจารณาเป็นอาทิตย์ นะครับ จนกระทั่งมันเข้าใจ มันเข้าใจเนี่ยภาวะที่มันเข้าใจเนี่ยเขาเรียกว่าภาวะสักขีภูโต มันเกิดขึ้นมาเลยว่าเนี่ยเหตุต่างๆนี่มันเกิดจากสิ่งนี้สิ่งนี้มันรู้ขึ้นมา ไม่ใช่อยู่รู้ขึ้นมามันพิจารณาจนรู้ขึ้นมานะครับ มันหาเหตุมันขึ้นมา สรุปลงมาแล้วก็คือการเกิดมาทั้งหลายมันอาศัยภพเป็นเหตุ ถ้าไม่มีภพแกเกิดมาไม่ได้ ภพก็มีเยอะแยะอีกแม่งแต่ภพคืออะไรภพก็คือตัวแกทั้งตัวนี่แหละเป็นเหตุ ถ้าไม่มีตัวแกนะแกก็เกิดมาไม่ได้มันมีตัวแกในอดีตมาก่อนนั่นแหละภพในอดีตก็มีภพปัจจุบันก็มีภพในอนาคตก็มีก็คือตัวแก เมื่อตัวแกมีเนี่ย ความยึดมั่นถือมั่นก็มีไหม นี่เป็นเหตุเพราะมันมีความยึดมั่นถือมั่นเป็นเหตุ แต่มันมีปริยายเยอะในการอธิบายแต่นี่ข้าพูดให้ฟังเฉพาะหัวข้อมันนะครับ เพราะว่ามีความยึดมั่นถือมั่นก็อุปทานเป็นเหตุไอ้อุปทานเนี่ยมันก็มีตัณหาเป็นเหตุแล้วในตัณหามันก็มีอุปทานมันมีภพมันมีชาติมันมีอีกเยอะแยะ เป็นเหตุ ซึ่งเรายังไม่เข้าใจนะมันลึกเกินไปแต่พอคร่าวๆก็คือพอมีตัณหาเป็นเหตุแต่พอ ตัณหาเกิดจากเวทนาเป็นเหตุเวทนาเกิดจาก ผัสสะเป็นเหตุผัสสะเกิดจากตาหูลิ้นคืออายตนะเป็นเหตุตาหูลิ้นเนี่ยเกิดจากมีเราคือรูปนามเป็นเหตุรูปนามก็มีวิญญาณเป็นเหตุ ถ้าไม่มีวิญญาณรูปนามมันเกิดไม่ได้ไงฮะ นี่ครับเพราะงั้นแล้วรูปนามเป็นเหตุเนี่ย ให้เกิดอายตนะอายตนะเป็นเหตุเกิดผัสสะแต่ถ้าปฏิโลมกลับไปผัสสะเนี่ยเป็นผลของ อายตนะนะครับเพราะมีอายตนะคือตาหูลิ้นจมูกกายสมองเป็นเหตุมันถึงจะได้มีผัสสะ ไอ อายตนะก็มีรูปกายเรารูปนามเป็นเหตุไม่ใช่กายนะเขาเรียกรูปกับนามเป็นเหตุนะครับ รูปกับนามเป็นเหตุเพราะผัสสะแล้วมันยังต้องมีตัวดูตัวรู้นะดูก็ดูอย่างเดียวรู้โอ้เยอะแยะที่แกต้องไปสาธยายให้ตัวแกฟังนะก็เป็นคนหาแต่เอาเป็นว่าพออายตนะเป็นเหตุให้เกิดผัสสะอายตนะอาศัยรูปนามถ้าไม่มีรูปนามอายตนะเกิดไม่ได้มีรูปอย่างเดียวไม่มีนามอายตนะ ก็ไม่ เกิดไม่ได้เหมือนคนตายคนตายมีอายตนะไหมแต่มีนามไหมไม่มีนามนี่คือวิญญาณก็ไม่ใช่วิญญาณนะแต่ทั้งรูปและนามนี่เกิดจากวิญญาณก่อขอบขึ้นมาแล้ววิญญาณอาศัยรูปกับนามเนี่ยเป็นเหตุนะงั้นรูปนามเกิดจากวิญญาณวิญญาณเนี่ยอาศัยจิตสังขารเป็นเหตุถ้าไม่มีจิตสังขารวิญญาณเกิดขึ้นไม่ได้นะครับ แล้วก็จิตสังขารเนี่ยถ้าไม่มีอวิชชาเป็นเหตุเหตุของจิตสังขารคืออวิชชา คราวนี้มาถึงเหตุของอวิชชาคืออะไร เหตุของอวิชชาเนี่ยคืออะไรถ้ามันอยู่ในญาณนะมันก็เป็นของมันสอดส่องด้วยญาณนะเหตุของ อวิชชาเนี่ยครับมันก็ผุดขึ้นมาคือสมมุติ สมมุติมันสมมุติยังไงอ่ะเพราะว่าเราก็รู้ไอ้สมมุติเกิดมาจากไหนที่เรียกว่าสมมุติ นี่พอไปช่วงเหตุ เพราะว่าไอ้สมมุตินี่เราเคยได้ยินมาครับว่าหลวงตามหาบัวเขาบอกว่าทุกอย่างมันสมมุติ มันเอาจากที่มันเคยผัสสะที่เคยยินมาเนี่ย ผุดขึ้นมา มาเป็นจำเลยนะมาตั้งให้เราว่าสมมุติไงมาเป็นผล สมมุติ และสมมุติเกิดจากอะไร มันก็ไปไม่เป็นละ เพราะมันไม่เคยได้ยินฟังมาเลยว่าสมมุติเกิดจากอะไร สมมุติเกิดจากอะไรท่าน สมมุติเกิดจากอะไรท่านครูบาเจ้า
ไม่ทราบครับ
นี่ไง คราวนี้หลวงตาบาบัวท่านบอกว่าเกิดจากสมมุติถูกต้อง อ๋อทุกอย่างสมมติในความฉลาด เราควรไม่ยึดมั่นถือมั่นสมมติและสมมติเกิดจากอะไรล่ะครับ มันไม่จบ
อืม
พอเห็นมันไม่จบมันทำให้ใจ ลงไหม
ไม่ลง
แกก็ไม่ลงใช่ไหมเพราะแกหาเหตุของมันอยู่แล้วบอกอ๋อเหตุแห่งอวิชชาคือสมมติจบแล้วอวิชชาแค่นี้เองพระเจ้าสอนแค่อวิชชาเหตุของมันนั่นคือสมมติและสมมติเกิดจากอะไรอะไรเป็นเหตุที่อยู่สมมติเกิดขึ้นมาได้ไหม สมมติเกิดจากมึงไง ที่ให้ค่าวันนี้ต้นไม้นี่ภูเขานี่งั้น ใช่ไหมถ้าไม่มีมึงอ่ะมึงจะรู้ไหมแสงว่านี่คือก้อนหิน นั่นมึงสมมติอ่ะมันเกิดจากมึงไงมันก็กลับไปเวียนวน เวียนอยู่ในวัฏฏะแห่งสังขารต่องั้นสมมติตัวนี้ไม่ใช่ มันอธิบายตัวเองสมมตินี้ไม่ใช่ถ้าสมมติใช่อย่างนั้นอ่ะสมมติเนี่ยมันเกิดจากอวิชชาหรอก มันเกิดจากจิตสังขารหรอกเกิดจากวิญญาณหรอก และเกิดจากนามรูปหรอกพอผัสสะแล้วถึงให้ค่าสมมุติ นี่พอมันอธิบายปฏิโลมกลับเงี้ยแก ไปเป็นไหม แกก็ไปไม่เป็นมันเหมือนมีสองตัวซ้ายขวาก็มันเถียงกัน เพราะงั้นไอ้ตัวค้นก็ค้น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 ไอ้ตัวรู้ก็รู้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 ไอ้ตัวดูก็ดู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 อยู่งั้นแหละก็คือมึงนั่นแหละนะครับสุดท้ายแล้วมันก็จะไม่ลง เหตุสมมุติคืออะไรเวียนไปเวียนมามันก็ลงที่อวิชชาอวิชชาเป็นเหตุของสมมุติ ถ้าไม่มีอวิชชาสมมุติก็ไม่มีเพราะสมมุติไม่ใช่เหตุของอวิชชาถ้าสมมุติเหตุของอวิชชาก็หมายความว่าท่านยังอยู่ในวัฏฏะ จิตท่านยังออกไปจากวัฏฏะไม่ได้ท่านยังคล้องอยู่ตัวนี้ มันก็มองเห็นพระทั้งหลายที่มาถึงสมมุตินี้แล้วคล้องอยู่ทั้งนั้น เพราะว่ายังหาเหตุไม่ได้เมื่อหาเหตุไม่ได้แกไปแก้ใจสัญญาแกได้ไหมเพราะสัญญาแกคือสังขารจิตที่มันเกิดจากการกระทบทางตาหูลิ้นจมูก สุดท้ายแล้วมันก็เห็นชัดถึงว่า เหตุของวิชาเนี่ยก็คือผัสสะ แค่ฟังว่าผัสสะ โอ้มันสลายปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันเลือนลั่นไปทั้งตัวเลย เขาเรียกเลือนลั่นไปทั้งภพ แต่มันก็แย้งขึ้นมาผัสสะได้ไงผัสสะก็ต้องเกิดเวทนาสิครับ ผัสสะจะเกิดอวิชชาได้ยังไง นั่นนะครับเพราะผัสสะอาศัยอายตนะแล้วถึงผัสสะใช่ไหมเมื่อมีอายตนะต้องมีผัสสะพอผัสสะเกิดความรู้สึกเกิดนั่นคือเวทนาเกิด มันไม่ใช่สิมันก็แย้ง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 ไปเท่าไหร่แล้วแต่ตัวที่ยกมาว่าเหตุของอวิชชาคือผัสสะมันก็ให้เหตุว่าไอเนี้ยเรามาหาปฐมมันไม่ใช่หาในวัฏฏะถ้าอยู่ในวัฏฏะเนี่ยผัสสะมันทำให้เกิดเวทนาแต่นี่เพราะผัสสะไงมันทำให้เกิดอวิชชา แล้วมันผัสสะกับอะไรล่ะมันผัสสะยังไงล่ะก็มันผัสสะดินน้ำลมไฟไงครับ เพราะผัสสะดินน้ำลมไฟเนี่ยนะครับมันทำให้เกิดอวิชชาแล้วอะไรเป็นตัวผัสสะให้เกิดดินน้ำลมไฟ สิ่งที่ไม่ยินได้ฟังมาก่อน โดยร้อยเรียงกันมามันเกิดขึ้นมาคืออายตนะธาตุนะครับ หรือธาตุรู้หรือธรรมธาตุอย่างที่เราเข้าใจเนี่ยซึ่งเป็นธาตุของมันอยู่แล้วมันผัสสะกับดินน้ำลมไฟทำให้เกิด อวิชชาแค่นี้แหละ ทั้งภพเขาเรียกใจทั้งภพอ่ะภพก็เหมือนใจนะสลายเราจะ ว่างเปล่าจากทั้งสิ่งทั้งหลาย มันว่างเปล่าไปหมดเลยที่ว่างเปล่านี่มันไม่ใช่ว่างเปล่าเพราะมันไม่มีแต่มันว่างเปล่าจากสิ่งที่มันมี ทำไมถึงว่างเปล่าจากสิ่งที่มันมี ก็เพราะสิ่งที่มันมีเกิดมาจาก ผัสสะ ตั้งแต่ อวิชชามาเป็นจิตสังขารยังไม่มีตัวไม่มีตนเลยส่วนที่มีตัวมีตนมีรูปมีนามมีอายตนะที่สร้างวัฏฏะขึ้นมาเนี่ยนะครับมันเป็นเครื่องมือที่มันสร้างขึ้นมาทั้งนั้นมันเลยเข้าใจหมดเลยว่าตาที่เห็นรูปเนี่ยครับมันไม่ได้รูปมันไม่มี รูปมีเกิดจาก จิตสังขารที่มันอาศัย ตาดูหูเสียงก็ไม่มีเสียงมีเกิดจากจิตสังขารที่มันอาศัยวิญญาณเนี่ยอาศัยผ่านรูปนามเนี่ยให้ได้ยินเสียงมันสร้างขึ้นมาจากจิตสังขารท่านไม่ใช่มันมีเพราะตาท่านเห็นหูท่านได้ยิน ถ้าพูดอย่างเงี้ยมันนึกไม่ถึงท่านว่า มันกลับไปหมดเลยเพราะถ้าเราตาบอดตาบอดที่ รูปมีไหมท่าน ไม่มี ถ้าหลับตายังมีแสงสว่างอยู่ที่คันลองถูกต้องไหมแต่ท่านจิ้มตามันมืดสนิทเลยเพราะมันไม่มีการสะท้อน หรืออาจจะเป็นสีขาวแต่มันทำงานของมันแต่มันจำแนกแยกย่อยไม่ได้ ทิ่มหูแกได้ยินเสียงไหม ไม่ยินเสียงเมื่อไม่ได้ยินเสียงใครด่าแม่แกเนี่ยแกเดือดร้อนไหมไม่เดือดร้อน นะฮะใครทำอะไรไม่ดีตาแกบอดแกเดือดร้อนไหมก็ไม่เดือดร้อนหน้าตาเมียแกไม่สวยเลยสำหรับคนตาดีแกเดือดร้อนไหมไม่เดือดร้อนไอ้อย่างนี้คนหูหนวกตาบอดก็ไม่มีกิเลสทีใช่ไหม มันก็ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเขาต้องสร้างจากจินตนาการของเขาจินตนาการของเขามาจากอะไร จินตนาการของเขามาจากอะไรก็มาจากจิตสังขารนะครับมันสร้างจิตสังขารเพราะงั้นนะถ้าเข้าใจเนี่ยมันทลายหมดเลยทุกอย่างเกิดจากจิตสังขารปรุงแต่ง มันว่างเปล่าจากสิ่งที่เราคิดว่ามันมีจริงมันเป็นสมมติอย่างหนึ่งที่สร้างขึ้นมามันเข้าใจแต่พอเข้าใจแล้วเราไม่ใช่อยู่ด้วยความว่างเปล่าเราก็อยู่กับด้วยสัญญาของเราเดิมๆนี่แหละเรามีชีวิตต่อ จนมาถึงทุกวันนี้ธรรมต่างๆที่เราเนี่ยมันก็กระจายไปเรื่อยเขาเรียกธรรมแห่งมุตไทยตัวนั้นแหละเขาเรียกสักขีภูโตภูโตนะมันยืนยันด้วยสักขีภูโตคำว่าสักขีภูโตคือมันยืนยันด้วยใจของมันเองที่มันก้าวไปรู้เห็นมันเกิดภาวะสักขีภูโตขึ้นมางั้นเราบวชขึ้นมาต้องได้ภาวะสักขีภูโตยืนยันได้ด้วยใจเราเองไม่ได้ยืนยันได้ด้วยตาที่เห็นหรือว่าคนพูดหรือที่ฟังมามันต้องยืนยันด้วยจิตใจใจคืออะไรใจก็คือการผัสสะแล้วมันกระเพื่อม ผิดไปจากสัญญา แต่ถ้าผัสสะแล้วมันไม่กระเพื่อมไม่ได้ใจนะเขาเรียกว่าสังขารจิต เข้าใจไหม ข้าเลยเข้าใจมันข้าเลยอธิบายโดยไม่จำเป็นต้องไป วิพัชวาทเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้หรือว่าพิจารณาสิ่งนี้มันเข้าใจด้วยการเพ่งก็ได้ มันรู้ของมันเองจนมาเป็นข้าทุกวันนี้ ก็กลับมาเป็นข้าเหมือนเดิมข้าไม่ได้เป็นสิ่งวิเศษวิโสก็คือเป็นเหมือนเดิมแต่มันรู้แล้วมันเป็นแค่ภาวะที่มันรู้ และมันเข้าใจ ไม่ใช่เอาตัวเข้าไปเป็นเพราะงั้นมึงไม่วิเศษวิโสอะไรขึ้นมาหรอกนะ มันก็ยังเป็นเหมือนเดิมแหละแต่ความเข้าใจของพวกแกเนี่ย นั่นแหละมันจะเป็นตัวชี้นำให้แกเนี่ยอยู่บนโลกนี้อย่างผาสุกในช่วงระยะเวลาที่มีรูปสังขารนี้ไม่กี่ปี มันถึงได้เรียกว่าคนผู้สิ้นสงสัยแล้วมันย้อนไปถึงปี58 59ที่ข้าได้ภาวะเจโตอ๋อนั่นเขาเรียกเจโต เป็นเจตนาแห่งจิตที่ปึกขึ้นมาเขาเรียกเป็นมหาสติขึ้นมารู้ว่ารูปอย่างหนึ่ง เวทนาอย่างหนึ่ง ตัวเราก็อย่างหนึ่งมันรู้โดยแน่ชัด มันรู้ขึ้นมาได้ ส่วนเรื่องจิตเนี่ยมันรู้ด้วยภาวะเจโตไม่ได้มันต้องรู้ด้วยภาวะของสัญญาก็คือสมมุติที่ต้องเอามาพิจารณาจึงได้เห็นธรรมตัวนี้ขึ้นมามันย่อยเป็นสองส่วนสามส่วนแล้วแต่เราพิจารณาเข้าไปแต่แกรู้ยังไงก็มันก็ไม่ ได้ทำให้แกเป็นคนวิเศษวิโสขึ้นมาได้ สิ่งที่วิเศษวิโสขึ้นมาได้ก็คือ มันไปบอกคนอื่นแล้วคนอื่น สามารถเปลี่ยนแปลงสัญญาได้ เอาของคว่ำเปิดของคว่ำให้มันหงายขึ้นมาข้างหน้าได้ มันก็ได้กลายเป็นผู้ที่แบบเป็นที่พึ่งพาพึ่งพิงเหตุอย่างเหตุปัจจัยที่เรามองทางตาหูลิ้นจมูกกายสมองแล้วเราหลงผิดนี่ครับ ไม่ได้เป็นผู้วิเศษ นะครับถ้าไปเห็นพูดเรื่อง พระก็พูดเรื่องพญานาคชีวิตไอ้พระพวกนี้ไม่เคยเห็นพญานาคหรอกครับ ไม่เคยเห็นแกเคยเห็นพญานาค ไม่เคยข้าก็ไม่เคย ข้าก็ไม่เคย ที่เห็นก็คือเห็นในมโนนั่นนะท่าน ยุ้ยเคยเห็นพญานาคไหม
ไม่เคยค่ะ
แล้วมโนที่ยุ้ยเข้าไปในถ้ำที่เห็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วตัวเองเป็นอ่ะทำไมถึงเห็น
เห็นตัวตัวเองเดินอยู่บนหลังงูค่ะ
เนี่ยมันก็เกิดจากมโนมโนก็อย่างหนึ่งต้องไม่เห็นก็อย่างหนึ่งจิตก็อย่างหนึ่งนิพพาน วิญญาณอะไรก็อย่างหนึ่งเพื่อที่จะต้องเอามาขยายแยกย่อยเยอะนะครับไม่งั้นเราก็หลงงมงายอยู่ในมโนจิต มันอย่าย่าเลยเพราะว่าข้าไม่ดูมันรับรางวัลพอข้ามองท้องฟ้าก็เห็นมันรับรางวัลหน้าตามันโอ้แจ่มใส นั่นคือมโน มโนคือจะสังขารสัญญาครับ พวกเราไม่เคยยินคำคำนี้เรื่องมันแต่ข้าพูดอธิบายได้และใส่คำลงไปได้ก็เพราะว่ามันเข้าใจ มันเข้าใจเพราะเหตุอย่างนี้ถ้าสิ้นสงสัยอย่างนั้นเนี่ย ถ้าภาษาขึ้นมาแล้วอธิบายได้ ทำและอธิบายได้และรู้ว่าตัวเองเป็นมนุษย์ธรรมดาเครื่องมือธรรมดา รูปข้าก็เหมือนไม้เนี่ยนะถ้าข้าจะพลิกไปทางไหนก็เรื่องของข้าจะเข้าไปอยู่ในไฟเรื่องของข้าข้าไปจิ้มหีไอ้เผือกก็เรื่องของข้าว่าไหม มันไม่เกี่ยวกันแต่คนอื่นบอกไม่ได้นี่ไปจิ้มหีไอ้เผือกแล้วเนี่ยไม่เป็นของไม่ดีไม่ดีตรงไหนว่ามัน ใช่ไหม มันก้าวข้ามร่วมกันดีหรือไม่ดี ไม่ใช่อย่างเราเข้าใจงั้นเราฝึกบวชมาฝึกปฏิบัติมาเนี่ยนะครับ เราก็ต้องมาอยู่ในร่องนี้มารู้เห็นของมันพอรู้เห็นแล้วแกก็เป็นธรรมชาติของแกที่อยู่ที่มีที่เป็นนี่แหละ ไม่ได้วิเศษวิโส เราจะเข้าใจมากขึ้นกว่านี้ โดยที่ข้าเข้าใจข้าที่สงสัยแต่คอแสที่หายเลยบังคับให้มันจะไม่ได้ ข้าไม่กินสัก5 ชั่วโมงตาย งั้นข้าตายง่าย งั้นข้าเติมมันยังไม่ตายเสียใจด้วยนะโยม ไปโอเคพอเข้าใจแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราก็ไป เล่นน้ำ นะแล้วก็จะได้ต่างคนต่างแยกกันกลับส่วนของพวกเราเนี่ยเดี๋ยว เย็นนี้ขอสัก 3-4 คน ไปตั้ง อันนั้นเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเขาศาลามานะครับศาลา3 หลัง ไปตั้ง